สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับผมระบบสแกนบาร์โค้ดในการขายของอัตโนมัติพร้อมระบบฐานข้อมูลและเครื่องปริ้นสลิปนะครับควบคุมด้วย Arduino ร่วมกับตัวจอ TFT ขนาด 3.5 นิ้วในการสั่งงานนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Arduino นะครับเป็นตัวควบคุมหลักครับซึ่งจะทำการ interface นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอตรงส่วนนี้ก็จะเป็นจอแบบ TFT นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้วครับเพื่อให้ทางผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะทำการเลือกครับในส่วนของสินค้าที่ต้องการที่จะซื้อได้ โดยการเลือกสินค้านั้นนะครับในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว tag RFID ครับสำหรับ tag RFID ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะสำหรับแบบแรกก็จะเป็น tag RFID ที่นะครับได้ทำการติดตั้งเข้ากับตัวสินค้าที่ต้องการที่จะขายนะครับ โดยทางผู้ใช้งานนะครับสามารถที่จะนำแท็กตรงส่วนนี้ที่ติดอยู่กับสินค้าเนี่ยไปสแกนที่ตัวหน้าเครื่องได้เลยนะครับ ซึ่งด้านเครื่องของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนตัว RFID scanner อยู่ภายในกล่องควบคุมของเราครับ ซึ่งส่วนของตัว RFID scanner ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการอ่านค่าแท็กนะครับ ซึ่งในแต่ละแท็กของ RFID เนี่ยก็จะมีข้อมูลเฉพาะแต่ละแท็กเนี่ยไม่เหมือนกันครับทำให้เราสามารถที่จะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับไปเปรียบเทียบในฐานข้อมูลที่เราทำไว้บนคอมเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยครับ เพื่อเป็นการดึงข้อมูลว่านะครับสินค้าที่เราสแกนนะครับหรือว่าแท็ก RFID ที่เราสแกนเนี่ยเป็นสินค้าชนิดไหนมีจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับและตรงส่วนโปรแกรมบนเซิร์ฟเวอร์ตรงส่วนนี้ก็จะทำการส่งมายังตัว Arduino Uno โดยผ่านสาย USB ที่ทำการลิงก์เชื่อมต่อกัน ปรากฏขึ้นบนหน้าจออีกทีหนึ่งนั่นเองครับสามารถที่จะทำให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถเห็นนะครับว่ารายละเอียดสินค้าที่ต้องการซื้อ หรือว่าสินค้าที่นำมาสแกนเนี่ยนะครับเป็นอะไรราคาเท่าไหร่ได้นั่นเองครับเมื่อนะครับทางผู้ใช้งานตกลงที่จะทำการซื้อสินค้าที่ได้สแกนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับก็สามารถจะทำการกดปุ่มเพื่อทำหน้าที่ในการนะครับ buy หรือว่าซื้อได้ ในขณะที่นะครับกดปุ่ม buy ตรงนี้นะครับตัวเครื่องของเราก็จะทำการเก็บข้อมูลที่เราทำการซื้อไว้ และเมื่อทำการกดตกลงหรือโอเคเนี่ยตัวเครื่องของเราจะทำการ print slip ออกมาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้นั้น รายการที่จะทำหน้าที่ในการซื้อสินค้าที่ได้สแกนไว้แล้วก่อนหน้านี้มีสินค้าอะไรบ้างนั่นเองครับสำหรับตัวปรินเตอร์ของเราที่เราใช้ในนี้ครับเราก็จะเป็น thermal printer ขนาดเล็กที่จะ ทำหน้าที่ในการ interface นะครับกับตัว Arduino ได้โดยตรงโดยใช้สัญญาณ UART นะครับเป็นแบบ Logic TTL นั่นเองครับทำให้ตัวปรินเตอร์ตัวนี้นะครับมีความสะดวกในการใช้งานที่ค่อนข้างสูงครับมีขนาดเล็กโดยที่ทางผู้ใช้งานนั้นนะฮะไม่จำเป็นต้องทำการเติมหมึกแต่อย่างใดครับเนื่องจากว่าเป็น thermal printer โดยอาศัยความร้อนนั่นเอง ฉะนั้นกระดาษที่เราใช้ก็ต้องเป็น thermal printer โดยเฉพาะด้วยเช่นกัน ซึ่งกระดาษตรงส่วนนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษคือมันจะทำการเคลือบสารที่ไวต่อความร้อนเมื่อเราตัวปรินเตอร์ปริ้นก็จะปรากฏตัวอักษรหรือว่า list รายการของที่เราได้ทำการสั่งซื้อไว้นั่นเองครับสำหรับนะครับการใช้งานครับในที่นี้เราจะใช้แหล่งจ่ายนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับซึ่งใช้แจ็คอะแดปเตอร์ขนาด นะครับ 5 มิลลิเมตรนะครับเสียบเข้าสู่ด้านข้างของตัวเครื่องของเราได้เลย ซึ่งภายในระบบควบคุมของเราเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะนำไปติดตั้งกับตัวรถเข็นนะครับหรือว่าบริเวณที่ต้องการสแกนสินค้า เพื่อทำหน้าที่ในการซื้อสินค้าได้นั่นเองครับสำหรับแจ็คอะแดปเตอร์ตัวนี้เราใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับกระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะเนื่องจากว่าตัว thermal printer ในขณะที่มันทำงานเนี่ยนะมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับ ฉะนั้นเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุดเนี่ยแนะนำให้ใช้กระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะโดยใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับ จากอะแดปเตอร์เป็นแบบนะครับแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบครับ และส่วนที่ 2 ครับ เราจะใช้สาย USB ตรงส่วนนี้เสียบเข้ากับตัวคอมเซิร์ฟเวอร์ของเรานะผ่านพอร์ต USB ครับ เนื่องจากว่าในขณะที่สินค้ารายการสินค้าต่างๆ ที่นำมาสแกนนั้นจำเป็นต้องมีการเก็บข้อมูลด้วย ฉะนั้นเราจึงใช้คอมพิวเตอร์ในการเก็บข้อมูลเพื่อความสะดวกในการเพิ่มลดหรือแก้ไขในส่วนของรายการสินค้าและรายละเอียดของสินค้าได้นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตัวโปรแกรมบนเซิร์ฟเวอร์ตรงส่วนนี้เราก็จะใช้นะฮะภาษา C# ในการเขียนครับ ซึ่งภาษา C# ตรงส่วนนี้เราก็จะใช้นะฐานข้อมูล Data Access นะครับ ซึ่งทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัว Database Server เพิ่มเติมแต่อย่างใด ซึ่งในส่วนของตัวโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะมี built-in นะครับ Database เอาไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วในส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมก็ทำการเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับตัวปลั๊กไฟบ้านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอนะครับติดสว่างขึ้นมาครับ และนอกจากนั้นเราก็ทำการเสียบนะครับสาย USB เข้ากับคอมเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราเสียบเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏเสียง USB นะครับ device เด้งขึ้นมานั่นเองครับตรงส่วนนี้นะฮะตัวโปรเจกต์ของเรานะครับก็จะนะฮะทำพร้อมใช้งานแล้วนั่นเองครับ เมื่อนะครับเราเสียบจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นไฟปรินเตอร์ติดนะพร้อมใช้งานรวมถึงหน้าจอของเราก็จะขึ้นเมนูลักษณะนะครับ Login User RFID ตรงส่วนนี้นะครับ ทางผู้ใช้งานต้องทำการ Login นะครับ โดยใช้บัตรสีขาวตรงส่วนนี้ไว้ก่อน ซึ่งก็จะเป็นฐานะไม่ว่าจะเป็นแอดมินก็ได้ หรือเป็นส่วนของ Buyer ก็ได้นะครับ หรือว่า Customer ก็ได้ ซึ่งก็จะมีสิทธิ์ที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเป็นแอดมินก็สามารถจะทำการเพิ่มลดสินค้าในฐานข้อมูลได้ ถ้าเกิดเป็น Buyer หรือว่า Customer นะครับ ก็สามารถเพียงแค่ได้ซื้อเท่านั้นนั่นเองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดโปรแกรมในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ก่อนในที่นี้เราก็จะมีโปรแกรมบนภาษา C# เป็นเซิร์ฟเวอร์ครับ เราก็คลิก run ได้เลยหลังจากที่นะฮะได้ทำการเปิดกับตัวโปรแกรม Visual Studio 2012 แล้วนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เรา run โปรแกรมขึ้นมาครับ รอสักครู่หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา interface ของตัวโปรแกรมหน้า UI ตรงส่วนนี้ก็ปรากฏเมนูนะฐานข้อมูล Database นะครับ การสื่อสารนะตรงส่วนนี้เมื่อเราเสียบสาย USB ในส่วนของตัวเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปที่นะฮะเมนูการสื่อสารด้านบนตรงส่วนนี้ครับ ก็จะให้เรานะทำการเลือกในส่วนของตัว COM port และ Baud rate ในที่นี้ครับก็เลือกได้เลยครับก็จะขึ้น COM port ที่ default ไว้อย่างเช่นในที่นี้ก็คือ COM 4นะครับ ส่วน baud rate ในที่ก็คือ 9,600 ห้ามเปลี่ยนนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็โอเคครับ เมื่อเราโอเคเรียบร้อยปุ๊บเราก็สามารถคลิก start ได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏ dialog ที่ยืนยันขึ้นมา ตรงส่วนนี้โปรแกรมของเราเนี่ยก็จะพร้อมที่จะทำการรับข้อมูลจากตัวนะฮะ RFID scanner ไว้แล้วนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ครับผมจะทำการเตรียมในส่วนของตัวแท็ก RFID เอาไว้นะครับ แท็กที่ทำการเขียนเลขไว้แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นแท็กที่นะครับทำการลงทะเบียนฐานข้อมูลไว้แล้ว แต่ว่าแท็กที่ยังไม่เขียนเลขก็ยังไม่ลงทะเบียนข้อมูลทางผู้ใช้งานสามารถที่จะนำไปลงทะเบียนข้อมูลเองได้เลย ตรงส่วนนี้นะครับเราจะทำการลองนะครับ โดยใช้บัตรสีขาวตรงนี้เพื่อเป็นการทาบที่ตัวเครื่องเพื่อเป็นการล็อกอินเข้าสู่นะครับ user ก่อนนะครับลองล็อกอินครับ สแกนไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏนะครับในส่วนของตัว tag RFID พร้อมทั้งชื่อ user พิสิทธิพลนะมีตังอยู่นะหรือว่าเครดิตที่ประมาณ 446 บาทตาม LCD ที่ขึ้นมา ตรงส่วนนี้นะครับ โปรแกรมของเราเนี่ยก็จะทำการ query มาเรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่นะผู้ชื่อผู้ที่นำมาสแกนด้วยเช่นกันนั่นเองครับ เมื่อเสร็จร้อยปุ๊บเราก็สามารถที่จะทำการขายซื้อสินค้าได้เลย ทีนี้ผมจะลองแท็กอันนี้ก่อนเป็นแท็กหมายเลข2นะครับ สังเกตที่ตัวโปรแกรมให้ดีนะครับลองแท็กเข้าไปครับ เมื่อเราแท็กเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ ตัวข้อมูลจากตัวแท็ก RFID เนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่ตัวโปรแกรมเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำหน้าที่ในการค้นหาว่าเป็นสินค้าชนิดไหน เมื่อเราสแกนเข้าไปแล้วก็จะขึ้นนะครับ item ตามหมายเลข RFID เข้ามาครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของสินค้าอย่างเช่นเป็น Jasmine Tea อย่างเช่นชาเขียวมะลินะครับ ราคาสินค้า 26 บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 9 ในสต็อกประเภทน้ำนะ ตรงส่วนนี้เราสามารถใส่ในฐานข้อมูลได้ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏนะครับรายละเอียดของสินค้าอย่างคร่าวๆบนหน้าจอตรงนี้เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าทางผู้ใช้งานต้องการที่จะซื้อก็กดปุ่มหมายเลข1ครับ ก็คือจะมีเรียงไปเลยก็คือ buy add OK log out นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ buy ไป buy ไปแล้วปุ๊บนะครับ เราซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏนะครับตัวเลขขึ้นมาเป็นรหัส RFID ที่เราได้ทำการซื้อไว้แล้ว 1 ชิ้นนะครับ ลองแท็กอันอื่นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแท็กหมายเลข4นะครับ เมื่อกี้หมายเลข 2 ที่ได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับอันนี้หมายเลข4นะครับ แท็กไปแล้วปุ๊บ item ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น Coffee หลังจากที่เมื่อกี้ไปเป็น Jasmine Tea นะครับ ราคา 29 บาทนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 49 อัน ที่ฐานข้อมูลเช่นกันครับก็จะเป็นปรากฏนะครับ ข้อมูลของแท็กที่นำมาสแกนเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น Coffee กาแฟนะครับ ราคา 29 บาท ตอนนี้มีทั้งหมด 49 ชิ้นในสต็อก รวมถึงเป็นชนิดน้ำด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดต้องการซื้อกาแฟหรือ Coffee ตรงส่วนนี้ก็กดนะฮะ buy ก็คือปุ่ม 1 ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏนะครับรายละเอียดที่เราซื้อไว้เป็นชิ้นที่ 2 นั่นเองครับ ลองอีกอันหนึ่งครับ ก็จะเป็นแท็ก RFID อันที่ 1 นะครับลองสแกนดูครับ จากเดิมเนี่ยเป็น Coffee นะครับ เดี๋ยวลองดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นนะฮะ Green Tea นะครับจำนวน 27 บาท ก็จะปรากฏสัมพันธ์กับตัวฐานข้อมูลนะครับเซิร์ฟเวอร์ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น Green Tea นะครับราคา 27 บาทนะครับ ก็จะปรากฏบนหน้าจอตรงส่วนนี้เช่นกันพร้อมทั้งรหัสที่ได้นำมาสแกนเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราต้องการซื้อแล้วก็ buy ตรงนี้นะครับอันนี้เราซื้อทั้งหมด 3 อย่างแล้วนะครับ หรือต้องการซื้อ 2 ชิ้นก็กด buy ครั้งหนึ่งครับมันก็จะขึ้นรหัสเดียวกัน ฉะนั้นตอนนี้เราซื้อทั้งหมด 2 ชิ้น4 ชิ้นแล้วนั่นเองครับ 1 2 3 4 ไล่เรียงกันไปตรงส่วนนี้นะ ลองอีกอันหนึ่งครับ ลองนี้บ้างครับ อันที่ 3 แท็กนะครับ หรืออันที่ 6 ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ลองสแกนดูครับ ถ้าเกิดว่าอันที่ 6 นี้ยังไม่ทำการลงทะเบียนในฐานข้อมูลก็จะขึ้นคำว่า no item in database ฉะนั้นลองเลือกอันอื่นดูนะครับอันที่ 3 ดูนะครับ item ลิโพก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ราคา 34 บาท เช่นกันครับลิโพนะครับ ราคา 34 บาท มีในสต็อก 49 อันประเภทน้ำก็จะปรากฏบนนะฮะที่ส่วนของหน้าจอ TFP นี้เช่นกัน ถ้าต้องการซื้อครับแล้วก็กด buy ตอนนี้เราทั้งหมดครับสิ่งที่เราซื้อมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันครับ เมื่อเรานะครับพร้อมที่จะทำการซื้อแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคตรงส่วนนี้ได้เลยก็คือกลุ่มที่3นะครับ ไล่เรียงตามนะครับ ในส่วนของตัวเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ สังเกตใน2ตัวปรินเตอร์ให้ดีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปริ้นออกมานะครับ ผมขออนุญาตฉีกออกมาก่อนนะครับเสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็โอเคครับ 1 2 3 รอสักครู่ครับ ตรงส่วนนี้ตัวเครื่องของเราก็จะทำการ interface กับตัวปรินเตอร์เพื่อ ให้สามารถที่จะทำการนะครับปริ้นรายการสินค้าที่ได้ทำการสแกนเมื่อสักครู่นี้ไว้นะฮะก็ปรากฏออกมาทางปรินเตอร์เช่นกันนั่นเองครับ รอสักครู่ครับ ตรงส่วนนี้นะเมื่อปริ้นออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของสินค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะฮะที่เป็นภาษาอังกฤษครับ รวมถึงรหัส RFID ราคานะครับ แล้วก็จะเป็นราคารวมทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ VAT ทั้งหมดนะฮะกี่VAT 7%ทั้งหมดกี่บาท อย่างเช่นตอนนี้เราราคาเน็ตนะครับที่ยังไม่รวม VAT ก็คือ 143 บาท VAT 1 บาทนะครับก็คือ 7%นะครับก็จะกลายเป็น 144 บาท แล้วก็ VAT include ตรงส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำสลิปที่ถูกปริ้นออกมาจากตัวเครื่องตรงนี้นะฮะไปซื้ออย่างอื่นได้ เอ้ยไปทำการชำระเงินได้เลยนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดเลิกใช้งานแล้วเราก็สามารถที่จะทำการกดปุ่ม 4 ตรงนี้เพื่อทำการ logout นะครับตัวหน้าจอของเราก็จะพร้อมที่จะทำการรับนะครับแอดมินหรือ user ท่านอื่น เพื่อทำมาที่ในการซื้อสินค้าชิ้นต่อไปนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบฐานข้อมูลนะครับ และสำหรับนะครับในส่วนของตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะทำการดูได้ในตัวโปรแกรมนะก็เข้าไปที่นะฮะฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ username ในที่ก็คือ admin นะครับ ส่วนรหัสก็คือ 1234 นะครับ นะเสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็ล็อกอินครับ ตรงส่วนนี้ก็จะทำการปรากฏนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของสินค้าที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้ในส่วนของตัวฐานข้อมูลรวมถึงผู้ใช้งานนะครับ ที่เราได้ทำการล็อกอินเอาไว้ผ่าน RFID นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับทดสอบโดยการนำแท็กที่ยังไม่ผ่านการนะครับ ลงทะเบียนมาทำการลงทะเบียนเป็นสินค้าชิ้นใหม่นะครับ อันนี้เมื่อกี้ ผมจะลองนะครับแท็ก อันใหม่นะครับที่ยังไม่ได้เขียนชื่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวพักไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นนะแท็กอันนี้นะครับยังไม่ได้ทำการลงทะเบียน ในที่นี้ครับผมก็จะทำการลงทะเบียนโดยการ นะครับเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วคลิกสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ มันได้อยู่ เพื่อทำหน้าที่ในการสแกนอีกครั้ง ผมก็ใช้บัตรนี้สแกนครับ เพื่อเข้าสู่นะครับ user ในการเพิ่มสินค้านะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ผมก็นำแท็กที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับเอามาสแกนที่ตัวเครื่องครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้อันที่ 5 นะครับ อันนี้เปลี่ยนไปก่อนนะครับ ก็คือ no item user ครับ ก็จะปรากฏนะครับ รหัสที่ยังไม่ได้ผ่านการลงทะเบียนไว้ ก็จะไม่มีนะครับข้อมูลปรากฏบนหน้าจอตรงนี้ เราก็สามารถที่จะนำในส่วนของรหัสตรงนี้นะครับ ไปทำการลงทะเบียนที่หน้าต่อไปได้นะครับ ไฮไลท์ตรงส่วนนี้ครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ แล้วเข้าไปที่เมนูฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ใส่รหัส นะครับ admin ครับ แล้วก็ 1 2 3 4 ตรงนี้ครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็ล็อกอินครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ เราก็ทำการ ใส่รหัสเมื่อสักครู่นี้ครับที่ทำการสแกน Copy เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดของชิ้นได้เลย อย่างเช่น อันนี้นะครับ รหัสที่เราสแกนไว้นะครับ หมายเลข5นะฮะ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับรหัส RFID ที่เราได้ทำการสแกนเมื่อสักครู่ครับเสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็ใส่นะครับ ราคาต่อชิ้นหูผมเป็น 77 78 บาทนะครับ เป็นนะครับอะไรดีนะครับเพอน้ำหอมแล้วกันครับ perfume นะครับ จำนวนสินค้าสมมุติมีอยู่ 10 ชิ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับชนิดสินค้าอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็คลิกนะครับ Register ID ที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ บันทึกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ก็โอเคนะครับ มันก็จะปรากฏในฐานข้อมูลนะครับ ที่เราได้ทำการลงทะเบียนเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ เสร็จแล้วปุ๊บครับแล้วถ้าเราต้องการยืนยันครับ แล้วก็ back to control แล้วก็กด นะฮะ start ตรงส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ เราลองนำนะครับ หมายเลข 5 ที่เราได้ทำการบันทึกลงในฐานข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันเป็น no item นะฮะ in database อยู่เราลองสแกนดูอีกครั้งครับ มันจะกลายเป็น item perfume นะที่เราได้ทำการลงทะเบียนเมื่อสักครู่ในตัวฐานข้อมูลนั่นเอง ฉะนั้นตัวโปรแกรมบนฐานข้อมูลตัวส่วนนี้ก็จะทำการส่งข้อมูลไปยังตัวสแกน เพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะนะทำการซื้อได้ อย่างเช่นผมต้องการซื้อ 2 อันก็กด buy 2 อันนะ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็โอเค ฉะนั้นปรินเตอร์ของเราก็จะทำการปริ้นรายการสินค้าที่ได้ทำการลงทะเบียนใหม่เมื่อสักครู่นี้ ให้ทางผู้ใช้งานนำไปนะครับ ชำระค่าสินค้าต่อไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้ชิ้นที่ 2 แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นถัดมาก็คือ perfume 2อันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 รายการครับ ก็คือ2 perfume 2 อันครับ total 156 บาท VAT 1.09 บาท รวมเป็นอยู่ที่ประมาณ 157 บาท นะฮะจุด09 สตางค์นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นใบเสร็จที่สามารถที่จะปริ้นออกมาได้นะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวระบบนะฮะซื้อสินค้าโดยการสแกน RFID ร่วมกับตัวโปรแกรมฐานข้อมูลระบบนะครับ โดยใช้ภาษา C# ในการพัฒนานั่นเองครับ เมื่อเราเลิกใช้งานแล้วก็สามารถกดปุ่มที่ 4 เพื่อทำหน้าที่ในการ logout ได้นั่นเองครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องสแกนนะครับ RFID เพื่อทำหน้าที่ในการขายสินค้าพร้อมทั้งระบบการปริ้นสลิปอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino ร่วมกับตัวหน้าจอ TFT ขนาด 3.5 นิ้ว พร้อมฐานข้อมูลภาษา C# แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ